Sony แถลงปัญหา Xperia 1 Mark 7 เครื่องดับ งานนี้เกิดจากล็อตการผลิต พร้อมออกเว็บไซต์ให้เช็ค IMEI ได้ว่าเป็นเครื่องล็อตที่มีปัญหาหรือเปล่า อีลอน มัสก์เคลม Grok 4 เป็น AI ที่ฉลาดที่สุดในโลก พร้อมแพ็กเกจ Super Grok Heavy เดือนหนึ่งเป็นหมื่น HMD ประกาศถอนตัวพร้อมกับ Nokia เลิกขายสมาร์ทโฟนและฟีเจอร์โฟนในบางประเทศ มากันเพียบกับภาพ render iPhone 17 งานนี้เผยสีสันทั้ง iPhone 17 17 Air และก็ 17 Pro Samsung แอบขอถามลูกค้า ถ้าเกิดเครื่องมีแม่เหล็กด้านหลังเหมือนกับ MagSafe แต่จะหนาขึ้นหน่อยนึงจะโอเคกันหรือเปล่า ผู้ใช้งาน True เช็คด่วนว่าตอนนี้ใช้ซิม True 850 MHz อยู่หรือเปล่า ต้องรีบเปลี่ยนก่อนสัญญาคลื่นหมดอายุ 3 สิงหาคม สบายดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหิวข่าว อัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกจากทีมงานดรอยแซนนะครับ ก่อนจะไปข่าวแรกฝากกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าเกิดอยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัคร Membership กับทางช่องได้ครับ แม้ว่าปีนี้ Samsung Galaxy Z Flip กับ Z Fold 7 ไม่ได้มี Special Edition ที่ไปจับมือกับแบรนด์หรูๆนะครับ ก่อนหน้านี้จะมี Thom Browne แต่ว่าตอนนี้ครับ แบรนด์ที่ชอบทำสมาร์ทโฟนหรูอย่าง Caviar นะครับ ก็ได้หยิบเอา Z Fold 7 และก็ Z Flip 7 นะครับ ไปทำคอลเลกชันใหม่ Cosmic Cabubu เป็นการนำเอา Samsung Galaxy Z Flip 7 และ Z Fold 7 มา collab กับ Labubu Art Toy ยอดฮิตนะครับ ผสมผสานออกมาเป็นงานศิลปะระดับพรีเมียมครับ ด้วยวัสดุล้ำค่าอย่างทองคำ 24K มีทั้งเพชรแท้ หินอุกกาบาตนะครับผมและงานเคลือบ enamel สุดปราณีตสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 7 นะครับ จะเป็น Cabubu on Venus ครับ เรียกว่ามีการเลือกใช้วัสดุเป็นไทเทเนียมสีดำแล้วก็ชุบทองมาครับ กับฝาหลังที่เป็นลวดลายคาบูบู มีการฝังเพชรแท้ 13 เม็ด แล้วก็ผลิตแค่ 8 เครื่องเท่านั้น ส่วน Galaxy Z Fold 7 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Cabubu on Mars ครับ เน้นความสีแดงนะครับ ผสมทอง แล้วก็รุ่นนี้ก็ผลิตแค่ 8 เครื่องเช่นเดียวกัน โดยราคาเริ่มต้นของเจ้า Z Flip 7 Cabubu ของทาง Caviar นะครับ อยู่ที่ 8,910 เหรียญนะครับ บวกภาษีไปแล้วก็น่าทะลุ 300,000 นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Z Fold 7 ก็เริ่มต้นที่ 1340 เหรียญสหรัฐนะครับ ก็น่าจะประมาณ 300,000 กลางๆครับ เผื่อใครสนใจก็ต้องไปจับจองกัน เพราะว่านี้เขาทำขายแค่ 8 เครื่องทั่วโลกเท่านั้น ด้าน Motorola เองนะครับ อีกหนึ่งค่ายจอพับ ก็ได้มีการไป collab กับ Swarovski นะครับ เอาอัญมณีครับมาประดับตัวเครื่อง พร้อมกับชุดหูฟังครับ Motobuds Loops สีใหม่ โดยจะมีการเปิดตัวในช่วงสิงหาคมนี้นะครับ โดยรอบนี้เขามีการตั้งชื่อว่าเป็น Motorola Collection Crystal by Swarovski โดยทั้งคู่นะครับจะมาพร้อมกับสีฟ้าอ่อน Baby Blue แล้วก็จะมีฝาหลังคริสตัลนะครับเป็นลวดลายสวยงาม pattern ถ้าเกิดดูจากฝาหลังของตัว Razr เนี่ยเรียกว่ามีความใกล้เคียงกับเหมือนพวกกระเป๋าหรูๆเลยนะครับ ส่วนตัวหูฟัง Motobuds Loops เองเนี่ย ก็มีการฝังเอาคริสตัลของ Swarovski นะครับเอาไว้บริเวณก้านหูฟัง เรียกว่าโอ้โหระยิบระยับแสบตากันเลยทีเดียว โดยสเปคทั้งหมดพร้อมกับราคานะครับ น่าจะมีการเปิดเผยในวันที่ 5 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ ใครที่ชอบเล่นชอบลอง AI นะครับ น่าจะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Grok ได้มีการปล่อย Gothic Chatbot นะครับสุดโมเอะเลยที่ชื่อ Ani นะครับ เอามาพูดคุยเหมือนกับเป็นเพื่อนคลายเหงาได้นะครับ อันนี้คุยได้ทุกภาษารองรับภาษาไทยครับ พูดคุยสอบถามทักทายได้ คือสามารถเรียกมาพูดคุยคลายเหงาได้นะครับ ทุกเวลาเลย แถมยังเปิดให้ใช้ฟรีด้วยครับ แค่คุณมี Grok ก็สามารถเรียกเจ้า Ani นะครับมาพูดคุยได้แล้วอยู่ในหมวด Companion นะครับ ซึ่งเห็นเขาบอกว่ามันมีเหมือนกับเป็น Easter egg มีความลับซ่อนอยู่ ถ้าเกิดเราคุยไปสักระยะหนึ่งนะครับ เหมือนกับสนิทสนมกันมากขึ้น หรือจะบอกว่าจีบติดแบบนี้ก็ได้ เห็นว่าตัวไอ้นี้นะครับจะมีการเปลี่ยนชุดให้มันดูแบบเซ็กซี่ขึ้นด้วยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเล่นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ยมันจะมีหลายชุดหลายเวอร์ชั่น หรือว่าต้องเติมเงินซื้อคอร์สเชื้อชุดให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเอาจริงแล้วตอนนี้เนี่ยทางฝั่ง Grok เองอีลอน มัสก์นี่เขาเคลมหนักเลยว่า AI ของเราฉลาดที่สุดในโลก โดยเฉพาะตัวของ Grok 4 ที่เพิ่งเปิดใหม่มานะครับ แถมยังมีการเปิดแพ็กเกจ Super Grok Heavy ครับ ที่ราคานี่ดุดุเลย คือ 300 เหรียญต่อเดือน คำนวณออกมารวมภาษีแล้วนะครับ ทะลุหมื่นบาท เรียกว่าแพงสุดในตลาดตอนนี้ ขนาดเทียบกับ OpenAI หรือว่า Google Anthropic เจ้า Grok 4 นี่ก็แพงกว่า โดยทาง Elon Musk ก็เคลมว่าระบบ Learning ของตัว Grok นั้นฉลาดสุดในโลกแล้วณเวลานี้ครับ เพราะว่ามีคลัสเตอร์ของ GPU โอ้โหมาคือมาเลยครับ Colossus ถึง 200,000 ตัวเอามา train นะครับตัวของ Pre-training Scale แล้วก็ยังมีการขยายชุดข้อมูลฝึกเพิ่มเข้าไปอีกทั้งเรื่องของคณิตศาสตร์ การเขียนโปรแกรม และข้อมูลที่หลากหลายมากขึ้น และจากการทดสอบประสิทธิภาพนะครับก็จะเห็นว่าทั้ง Grok 4 และ Grok 4 Heavy เนี่ยสามารถทำคะแนนได้โดดเด่นเหนือคู่แข่งนะครับหลาย ๆ หมวดเลยทีเดียวตั้งแต่ GPQA ไปจนถึง LCB นะครับใครใช้งาน AI โหดๆนะครับอาจจะลองไปสมัครดูก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่อยากจ่ายตังค์แพงๆอยากจะลองคุยกับ Ani เจ้าโมเอสุดสวยก่อนนะครับก็เข้าไปลองเล่นได้ครับตัวนี้เล่นฟรี มีของเล่นใหม่มาแนะนำกันนะครับเผื่อใครอยากจะย้อนวัยหรืออาจจะซื้อไปให้เด็กๆเล่นก็ได้ เพราะว่าตอนนี้กระแส Jurassic World กำลังมานะครับ Rebirth Tamagotchi ครับเป็นของเล่นคอลเลคชันพิเศษ เอาไว้เลี้ยงน้องไดโนเสาร์จาก Jurassic World Rebirth ที่เพิ่งจะเข้าโรงฉายไปนั่นเองครับโดยรอบนี้เนี่ยเขาบอกว่า Bandai ได้ไปจับมือกับทาง Jurassic นะครับเพื่อออกตัวของ Tamagotchi Nano เครื่องเล็กให้เราสามารถจะเลี้ยงนะครับไดโนเสาร์ได้ รูปแบบก็จะคล้ายกับทามากอตเลยครับ เราสามารถจะเลี้ยงตั้งแต่เป็นไข่ เสร็จแล้วก็ประคบประหงมเลี้ยงให้มันเติบโตเป็นไดโนเสาร์นะครับ เห็นว่าตอนนี้มีทั้งหมด 3 สายพันธุ์นะครับที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามา นั่นคือ Aquilops Quetzalcoatlus แล้วก็ Titanosaurus นะครับ อันนี้ถ้าชื่ออ่านผิดอ่านถูกไงก็ขออภัยด้วย ยังไม่ได้ไปดูในโรงนะครับ ใครอยากจะลองซื้อมาเล่นเอง หรือว่าเก็บสะสม หรือก็ให้ลูกหลานๆเล่นนะครับ ก็ลองไปเช็คได้ครับ กับ Tamagotchi Jurassic World Rebirth หลังจากเรือธงตัวล่าสุดนะครับ Sony Xperia 1 Mark 7 เจอปัญหาเครื่องดับเองในหลายประเทศนะครับ ตอนแรกเริ่มที่ญี่ปุ่นก่อน แล้วก็เริ่มกระจายไปตามประเทศต่างๆครับ ล่าสุดในบ้านเราเองนะครับ ก็เห็นว่ามีการถอดออกจากเว็บไซต์ไปแล้วด้วย ทาง Sony Japan ก็ได้ออกมาแถลงนะครับผมคาดว่าน่าจะเกิดปัญหาจากข้อบกพร่องในระหว่างกระบวนการผลิตครับทำให้เมนบอร์ดชำรุดก็เลยทำให้บูตไม่ขึ้นบ้างติด boot loop จอดำ โดยปัญหานี้เกิดขึ้นกับบางล็อตของการผลิตเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ทุกเครื่องที่จะเจอปัญหาสำหรับที่ญี่ปุ่นนะครับ เห็นว่าจะมีการเปลี่ยนเครื่องใหม่ทดแทนให้ แล้วก็ตอนนี้ได้ออกเว็บไซต์นะครับ ขึ้นมาเพื่อเอา IMEI ไปเช็คว่า IMEI ที่เราซื้อมาเครื่องนี้มันอยู่ในล็อตที่มีปัญหาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในไทยเองตอนนี้ยังไม่ได้มีหน้าเว็บไซต์ให้เช็คข้อมูลนะครับแต่ด้วยความที่รหัสเครื่องมันเป็นโมเดลเดียวกับไต้หวัน ก็เห็นหลายคนเอาไปลองเช็คที่ไต้หวันครับ ก็เหมือนกับว่าตรวจสอบได้เหมือนกัน แล้วก็มีการแจ้งเรื่องของรายละเอียดว่าเป็นเครื่องที่อยู่ในล็อตการผลิตมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แต่ก็เห็นมีบางคนที่ลองไป test มาแล้วครับว่าเฮ้ยเครื่องที่เราซื้อมาเนี่ยมันดับ แต่พอไปเช็คกับเว็บไซต์ของ Sony ไต้หวัน ก็ปรากฏว่าอ้าว ไม่ได้อยู่ล็อตที่มีปัญหา ก็เลยต้องรอดูก่อนนะครับผมว่าถ้าเกิดไปเช็คแล้วมีปัญหาไม่มีปัญหาแต่เครื่องดับเนี่ยจะมีการชดเชยจากทาง Sony ประเทศไทยยังไงบ้างนะครับอ๋อแล้วก็มีข่าวเพิ่มเติมนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ทางฝั่ง Sony Xperia นะครับอาจจะถอนตัวจากบางตลาด อย่างเช่นในฝั่งยุโรปที่ดูเหมือนว่ายอดขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ยอดตกอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างในฟินแลนด์นะครับก็มีเว็บไซต์ที่เขารายงานว่า Sony Xperia 1 Mark 7 ไม่ได้ขายในฟินแลนด์ในปีนี้ และรุ่นต่อๆไปก็อาจจะไม่มาด้วย เพราะว่า Sony กำลังจะถอนตัวจากตลาดยุโรปในส่วนของ Xperia หรือว่าทางฝั่งของสมาร์ทโฟนครับ YouTube ได้มีการประกาศนโยบายใหม่ครับเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์และก็การสร้างรายได้นะครับ หลักๆเพื่อจะแก้ปัญหาคอนเทนต์ที่มีการถูกนำมาทำซ้ำเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็หลายๆคลิปที่ทำจาก AI ล้วนๆ แล้วลักษณะมันคล้ายกันไปหมด พวกกลุ่มนี้นะครับจะไม่สามารถสร้างรายได้บน YouTube ได้ โดยทางฝั่ง YouTube ยืนยันว่าคอนเทนต์ที่อยู่บน YouTube และสร้างรายได้เนี่ยต้องมีความเป็น original นะครับผมไม่ใช่เอามาทำซ้ำไปกันมาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องของพวกคลิปที่เป็น reaction อันนี้ทางฝั่ง YouTube ก็ชี้แจงว่ายังสามารถทำได้อยู่ แต่ก็ต้องมองดูในส่วนตัวเนื้อหาด้วยว่ามีการ พูดคุยอธิบายหรือว่ามีการดัดแปลงจากตัว original มากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าเกิดเป็นการเอาคลิปคนอื่นมานะครับแล้วก็มีหน้าเรามานั่งอู้ว้าวเขาทำอะไรเนี่ยโดยที่ไม่มีคอนเทนต์หรือการพูดคุยแนะนำอะไรเลยนะครับก็จะถูกมองว่าเป็นการทำคลิปซ้ำหรือว่าติดในเรื่องของลิขสิทธิ์ Copyright ยิ่งโดยเฉพาะเนื้อหาที่เป็น AI slop นะครับที่ตอนนี้เริ่มเห็นมากบนแพลตฟอร์ม อย่างเช่นวิดีโอที่ใช้เสียงพากย์จาก AI แล้วก็ใช้รูปภาพหรือคลิปสั้นๆ ดึงมาจากที่อื่นครับวนไปวนมาต่อเนื่อง ลักษณะเป็น template แบบเดียวกันนะครับและเป็น AI ทั้งหมด อันเนี้ยก็จะถูกมองว่าผิดกฎแล้วก็ไม่สามารถสร้างรายได้ ส่วนพวกวิดีโอข่าวปลอมที่ทำให้คนเข้าใจผิด อย่างเช่นกรณีกระเช้าลอยฟ้า ที่คู่รักมาเลเซียงงๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็การเอาพวกสารคดีฆาตกรรม ที่ตอนนี้กลายเป็นไวรัลจากช่อง True Crime Case File นะครับพวกนี้ก็พอมีการพบว่าเป็นเนื้อหาและการพากย์จาก AI ทั้งหมดเนี่ยก็จะโดนตัดทิ้งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครไปเจอไลฟ์โค้ชหรือว่าพวกอาจารย์นั่นนี่มาสอนว่านี่ไงครับสามารถทำคลิปขึ้น YouTube ได้มีรายได้เข้ามา โดยไม่ต้องเข้าหน้า ไม่ต้องโชว์ตัวไม่ต้องใช้เสียง อันนี้ให้รู้เลยนะครับว่าเขาน่าจะไม่อัปเดตกับกฎของ YouTube แล้ว ส่วนกรณีที่ Google โดนฟ้องห้ามขาย Pixel 7a ในญี่ปุ่นนะครับจากการละเมิดสิทธิบัตรคลื่น LTE นะครับล่าสุดตอนนี้ศาลยกฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเป็นการที่ Google กลับมาพลิกชนะคดีของ Pixel 7a ที่ศาลแขวงโอซากะแทน ในรายงานไม่ได้มีการแจ้งรายละเอียดเอาไว้นะครับว่าทำไมศาลแขวงโอซากะถึงตัดสินตรงข้ามกับศาลของทางฝั่งโตเกียวนะครับแต่ตอนนี้เป็นแค่ศาลชั้นต้นเท่านั้นทั้ง Google แล้วก็ Pantech เนี่ยยังมีสิทธิ์จะยื่นอุทธรณ์ครับภายใน 30 วัน แต่พอ2ศาลมีผลการตัดสินออกมาตรงข้ามมันแบบนี้นะครับก็คาดว่าคดีนี้น่าจะยาวซะแล้วแหละ ลือกันมานานนะครับผมเกี่ยวกับตัว Chrome OS กับ Android ที่เอาจริงแล้วมันควรจะควบรวมเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันหรือเปล่า หรือว่ามันถูกจัดวางให้เป็น Ecosystem ที่สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ ตอนนี้ซาเมียร์ ซามัตนะครับประธานของ Android Ecosystem ได้ออกมาคุยกับสื่อต่างประเทศ ในประเด็นนี้เรียบร้อย แล้วก็ยืนยันว่า Chrome OS จะเป็นฝั่งที่ขยับเข้ามาควบรวมกับ Android ในที่สุด โดยในตอนแรกฝั่งของซามาร์นะครับหลังจากได้คุยกับผู้สื่อข่าวแล้วก็มี Tech Radar อยู่ในนั้น เขาได้สอบถามนักข่าวของช่อง Tech Radar ว่าคุณใช้ MacBook กับ Apple Watch ทำอะไรบ้าง เรียกว่านักข่าวตอนแรกก็แอบตกใจเหมือนกัน เพราะนึกว่าเขาจะมาทักว่าให้คุณทำไมไม่ใช้ตัวของ Android Chrome OS หรือ Wear OS นะครับ แต่กลายเป็นว่าเขามาเฉลยทีหลังที่ถามเพราะอยากรู้ว่าแอปอะไรที่คุณใช้งานทั้งบน MacBook กับบน Apple Watch เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการรวม Chrome OS กับ Android เข้าด้วยกัน เขาอยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ใช้พวกแล็ปท็อปต่างๆเนี่ยมีวิธีการใช้งานหรือว่าใช้แอปอะไรบ้างในการทำงานร่วมกันหลายอุปกรณ์นั่นเองครับ นักวิจัยจาก Core Security นะครับได้ออกมาเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของตัว extension บน Chrome แล้วก็ Edge นะครับที่ดูเหมือนว่าจะมีการฝัง malware เอาไว้แบบเงียบๆนะครับโดยตอนนี้เจ้า extension ทั้ง 18 ตัวเนี่ยมีการโหลดไปใช้งานแล้วประมาณ 2.3 ล้านรายนะครับโดย extension กลุ่มนี้นะครับในช่วงแรกก็ใช้งานได้ปกติครับไม่เจอปัญหาอะไรส่วนมากก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับแต่งอย่างเช่นเครื่องมือเลือกสีตัวคีย์บอร์ดอีโมจิตัวเร่งความเร็ววิดีโอพวกบล็อก YouTube บล็อกโฆษณาแบบนี้นะครับแล้วก็พวกธีมโหมดมืดบางตัวก็มีตรารับรอง Google ที่รีวิวดีเกิน 800 รายการด้วยแต่ก็พบว่ามีการฝังมัลแวร์เอาไว้นะครับงั้นเดี๋ยวเราขึ้น list รายชื่อให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูครบๆเนี่ยไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมที่ droidsans ได้โดยมัลแวร์เหล่านี้นะครับจะมีการแอบติดตามเว็บไซต์ที่ผู้คนเข้าไปใช้งานมีการส่ง URL กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนครับหรือว่า redirect ไปที่หน้าเว็บไซต์ปลอมได้โดยทำงานร่วมกับฟีเจอร์หลักของส่วนขยายครับทำให้เอาจริงแล้วมันดูไม่ออกว่ามันเป็นเว็บไซต์ปลอมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นใครที่ติดตั้ง Chrome Extension แล้วก็ Edge Extension เหล่านี้นะครับเช็คชื่อดูให้ดีว่ามีอยู่หรือเปล่าแล้วก็ขอให้ทำการถอดถอน uninstall ออกไปให้เรียบร้อยนะครับ HMD บริษัทที่เราคุ้นชื่อกันในการที่เขาเอาแบรนด์ Nokia มาปลุกปั้นใหม่นะครับในการผลิตพวก Android Smartphone ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาตอนนี้เจอปัญหาว่าในบางประเทศนั้นอาจจะต้องมีการลดขนาดและก็เลิกวางจำหน่ายนะครับโดยมีการแจ้งว่าบริษัทที่อเมริกานั้นน่าจะมีการลดจำนวนพนักงานลดขนาดของบริษัทลงแถมบรรดาพวกสมาร์ทโฟน feature phone ทั้งแบรนด์ของ HMD แล้วก็ Nokia เนี่ยได้มีการถอนเอาปุ่มซื้อออกจากอเมริกาแล้วนั่นหมายความว่าน่าจะมีการถอนตัวจากตลาดของอเมริกานั่นเองถ้าจะว่ากันตามตรงนะครับในช่วงหลังเอง HMD ก็มีข่าวลือนะครับว่าจะยกเลิกหรือว่าถอนลิขสิทธิ์การใช้ชื่อ Nokia ในการผลิตพวกสมาร์ทโฟนแล้วก็ออกมาแถลงว่ายังไม่ได้มีการแยกทางกันแล้วก็ยังคงผลิตมือถือในชื่อ Nokia อยู่ครับแต่เป็นพวก feature phone มือถือปุ่มกดเอาชื่อรุ่นที่เคยยอดฮิตเนี่ยกลับมารีเมคทำใหม่นะครับส่วนตอนนี้บรรดาสมาร์ทโฟนก็ใช้เป็น HMD ทั้งหมดแล้วยังคงมีการทำตลาดเปิดตัวรุ่นใหม่อยู่ในบางประเทศเช่นในบ้านเรานะครับแต่ว่าในอเมริกาดูเหมือนว่าจะไปไม่ไหวครับก็เลยต้องมีการลดขนาดตัวบริษัทแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะต้องปิดไปเลยหรือเปล่า มาร์ค เกอร์แมนนะครับแห่งบูมเบิร์กเจ้าเดิมได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับชิป Apple M5 นะครับที่น่าจะเห็นกันบน iPad Pro ครั้งแรกในปีนี้ส่วน MacBook Pro รุ่นใหม่นะครับเห็นว่าน่าต้องรอกันไปถึงช่วงปี 2026 เลยก็เป็นได้ถ้าลองคำนวณจากช่วงเวลานะครับเป็นไปได้ว่า iPad Pro ที่มาพร้อมกับชิป Apple M5 เนี่ยน่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคม 2025 ครับก็จะมีช่องว่างในการเปิดตัวประมาณ 17-18 เดือนหรือประมาณปีครึ่ง ในส่วนของดีไซน์คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมครับ เพราะว่าตอน M4 เนี่ยเพิ่งปรับมาเป็นแบบ iPad Pro ที่บางเป็นพิเศษนะครับ จะมีก็แค่ตัวชิปใหม่นี่แหละที่ผลิตบนเทคโนโลยี 3 นาโนเมตรของทาง TSMC ส่วนตัว MacBook ที่เลื่อนไปเขาไม่ได้แจ้งนะครับว่าสาเหตุมาจากอะไร เพราะว่าตอนแรกเขาเคยทำนายเอาไว้ว่าปลายปีนี้แหละ MacBook จะมาไล่เลี่ยกับฝั่งของตัว iPad Pro นะครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ Apple อาจจะมีแผนเลื่อนการวางขายออกไปก่อน เริ่มเข้าไตรมาส 3 นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ข่าวคราวของ iPhone ตัวใหม่เนี่ยจะเริ่มมีออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างล่าสุดภาพ render โอ้โหออกมากันเพียบเลยนะครับ ทั้ง iPhone 17 iPhone 17 Air iPhone 17 Pro แล้วก็ iPhone 17 Pro Max นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเห็นว่าเขาไปได้ภาพหลุดตัวของกระจกโมดูลกล้องกลมๆเนี่ยฮะที่ออกมาหลายสีก็เลยมีการคาดเดาสีสันของ iPhone ตัวใหม่ด้วย โดย iPhone 17 อาจจะมีตัวเลือกมากถึง 6 สีนะครับ ก็คืออาจจะเป็นสีขาว สีน้ำเงิน สีเงิน สีดำ สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับ ส่วน iPhone 17 Air เนี่ย ไอตัววงแหวนกล้องมันมีทั้งหมด 4 สีครับ คือดำ เงิน เทา แล้วก็ทองนะครับ ก็เลยคาดการเอาไว้ว่าตัวเครื่องเองก็น่าจะมี 4 สีตามตัวของ Camera Ring นะครับ ส่วน iPhone 17 Pro กับ Pro Max เนี่ยน่าจะมีโทนสีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ไอตัวของ Camera Ring เนี่ยมันมีทั้งสีดำ สีเทา สี silver Dark Blue แล้วก็ Orange แล้วก็ออกแนวส้มๆหน่อย ก็คาดว่าจะมีโทนสีที่เป็นส้มๆ ทองแดงกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับ ในสไตล์ของ Copper แล้วก็เรื่องของงานดีไซน์ฝาหลังเนี่ยที่เขาว่าพอตัวรุ่น Pro กับ Pro Max โมดูลกล้องมันจะเปลี่ยนขยายออกมาเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการขยับในส่วนของตัว MagSafe กับโลโก้ Apple ลงมาด้านล่างอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไว้เดี๋ยวต้องรอดูกันตอนเครื่องจริง แต่ที่แน่คือตอนนี้ภาพ render สีใหม่ของ iPhone นะครับ โอ้โหว่อนเต็มเน็ตไปหมดแล้ว ส่วนบริษัทผลิตหน้าจอเจ้าใหญ่ของจีนอย่าง BOE นะครับ ตอนแรกก็เหมือนจะกินแห้วไม่ได้สิทธิ์ในการผลิตจอ iPhone 17 เลยนะครับ แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่า Apple จะให้โอกาสนะครับ BOE ผลิตจอ iPhone 17 Pro กับ Pro Max ได้ แต่สินค้าต้องผ่านมาตรฐานแล้วก็จะให้ประกอบกับเครื่องที่วางขายในจีนเท่านั้น เพราะถ้าเกิดดูจากรายชื่อผู้ผลิตในตอนแรกนะครับ iPhone 17 Series ทุกรุ่น Pro Pro Max Air อันนี้ Samsung ได้สิทธิ์ผลิตทั้ง 4 รุ่นเลย ส่วน LG ได้ผลิตเป็น iPhone 17 Air กับ Pro Max นะครับ แล้วก็จอของ BOE เนี่ยถูกเลือกมาใช้ผลิต 17 Pro กับ 17 Pro Max ที่วางขายในจีน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาเรื่องของการผลิตด้วยส่วนหนึ่ง และคาดว่าน่าจะมีเรื่องของภาษีทรัมป์มาเอี่ยวนะครับ ก็เลยอาจจะมองว่าถ้าเลือกผลิตสินค้าบางส่วนในจีน ประกอบขายในจีนเองเนี่ยอาจจะได้ส่วนลดภาษี ไม่ต้องเจอภาษีนำเข้าส่งออกหรือเปล่านะครับทำให้ iPhone สามารถคุมราคาของบางรุ่น อย่างเช่น 17 Pro กับ Pro Max ในจีนได้ดีขึ้นก็เป็นได้ ส่วนประเด็นที่ทาง BOE นะครับโดนฟ้องจากทาง Samsung ว่าละเมิดสิทธิบัตรหน้าจอ OLED นะครับในอเมริกา ตอนนี้คำตัดสินของศาลชั้นต้นออกมาแล้วนะครับผมว่ายืนยันว่า BOE ผิดจริง และคำสั่งระงับใช้ประเด็นของห้ามนำเข้าก็ตรงตัวครับ สินค้าที่ละเมิดสิทธิบัตรจอ OLED นะครับอันนี้คือห้ามนำเข้ามาในอเมริกาอีกแล้ว แต่ว่าตัวที่มีสต็อกอยู่เนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่ ส่วนระงับใช้นี่คือรุนแรงกว่าครับเพราะครอบคลุมทั้งหมดเลย สินค้าเก่าหรือใหม่ทุกชิ้นห้ามขาย นั่นก็หมายความว่าไอ้สต็อกของจอที่อยู่ในอเมริกาก็ไม่สามารถนำมาประกอบนำมาขายได้ ตอนนี้คาดว่าคำสั่งตัดสินครับรอบสุดท้ายเนี่ยน่าจะมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าเกิดไม่เกิดปัญหาอะไรไม่มีการคัดค้านก็ต้องถูกแบนแล้วก็ระงับไปตามนี้ ซึ่งปัญหาก็จะเกิดขึ้นกับสมาร์ทโฟนของบริษัทหลาย ๆ ที่เหมือนกันครับ อย่างเช่น OnePlus กับ Motorola ที่ใช้บริการของ BOE ในการผลิตหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดว่าคำสั่งแบนมีผลเนี่ย ก็ทำให้มือถือที่ใช้จอ BOE ไม่สามารถ Import นำเข้ามาขายในอเมริกาได้นั่นเอง Samsung ครับก็ได้อ้าแขนรับมาตรฐานการชาร์จแบบไร้สาย Qi2 ครับไปตั้งแต่ S25 Series ไปแล้ว แต่ทางฝั่ง Samsung เองยังไม่ได้มีการใช้อุปกรณ์แม่เหล็กครับมาไว้ในตัวเครื่องเพื่อทำการยึดเกี่ยวกับพวกหัวชาร์จนะครับที่เป็นระบบ magnetic คล้ายกับตัว MagSafe เน้นไปที่การเอาเคสที่มีวงแหวนแม่เหล็กครับมาขายเป็นอุปกรณ์เสริมแทน ซึ่งอันนี้สาเหตุก็คือทางฝั่ง Samsung กังวลว่าถ้าเกิดมีการฝังตัวแม่เหล็กของ Qi2 ไว้เข้าไปแล้วเนี่ยตัวเครื่องน่าจะมีความหนาขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็เลยเหมือนกับตอนนี้มาทำแบบสำรวจใน Samsung Member นะครับ โดยมีชุดคำถามประมาณว่า ถ้าเครื่องหนาขึ้น ไม่มีแม่เหล็กแบบเดิมจะดีกว่า หรืออยากให้มีแม่เหล็ก แม้ว่าเครื่องหนาขึ้นเล็กน้อยประมาณ 0.3 มิล แล้วก็อยากให้มีแม่เหล็ก แม้ว่าเครื่องจะหนาขึ้นไม่เกิน 0.5 มิล รวมถึงไม่สนว่าเครื่องจะหนาขึ้นแค่ไหน ขอให้ใส่แม่เหล็กมาก็พอ เห็น Samsung ทำโพลแบบนี้ใน Member แล้วนะครับ ก็อยากจะให้ทำโพลเพิ่มเติมด้วยว่า S Pen กับ Galaxy S จำเป็นหรือเปล่า เช่นเดียวกับ Galaxy Z Fold นะครับจำเป็นไหมอยากได้กันไหมทำไมถึงไปถอดออกแบบนี้ แล้วก็ประเด็นคล้ายกันด้วยนะ คือใน Z Fold 7 อ่ะมันทำให้เครื่องบางลง ก็เลยถอด S Pen กับ layer ของตัวปากกาออกไปใช่ไหมครับ อันนี้อยากให้กลับมาถามเหมือนกันเลยว่า อยากให้ S Pen กลับมาแม้ว่าเครื่องจะหนาขึ้นประมาณ 0.3 มิลลิเมตรอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโอเคไหม ตอนนี้มีแคมเปญใหม่ครับในวงการเกม เขาเรียกว่า Stop Killing Games ไม่ได้เกี่ยวกับการแบนพวกเกมที่มีการฆ่ากันนะครับ ไม่ใช่ แต่เขาพูดถึงการที่ ตอนนี้เนี่ยเกมพอมีการทำออกมาขายแล้ว คนเล่นน้อย ไม่มีคนเล่น หรือแม้แต่บางเกมก็มีการถอดออกไปเลยจากในระบบทำให้คนไม่สามารถดาวน์โหลดหรือกลับมาเล่นได้ทั้งที่เป็นเกมที่เราซื้อจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับเอาจริงก็มีเกมที่เป็นประเด็นหลายตัวนะครับ แต่เกมที่จุดกระแสมากๆคือ The Crew ภาคแรกของ Ubisoft ครับที่มีการยุติให้บริการอย่างถาวร ทั้งที่ตัวเกมเองเนี่ยมีโหมด Single Player เล่นคนเดียวได้นะครับ แล้วก็มีคนที่เป็นเจ้าของเกมอยู่เพียบเลยจ่ายตังค์ซื้อกันไปเยอะแยะ แต่ด้วยความที่ตัวเกมต้องเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ตลอดเวลา พอปิดเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บทำให้เกมเล่นไม่ได้ ก็เหมือนกับถูกริบคืนจากลูกค้าโดยตรง งานนี้เรื่องไปถึงทางฝั่งของรองประธานรัฐสภายุโรปจากโรมาเนียนะครับนิโคเลนะครับได้ออกมาบอกว่าเขาสนับสนุนแคมเปญนี้ครับไม่อยากให้เกมที่มีการจ่ายเงินซื้อไปแล้ว สุดท้ายผ่านไประยะหนึ่งไม่สามารถเล่นเกมได้ เกมต้องเป็นของคนที่ซื้อไปไม่ใช่ของบริษัท เช่นเดียวกับฝั่งยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์หลายคนนะครับที่ออกมาเห็นตรงกัน ในขณะเดียวกันทางฝั่งของผู้ผลิตเกมนะครับก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกมพวกนี้มันต้องมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ตลอด มันก็เหมือนกับเป็นการมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม โดยที่เขาไม่สามารถปิดได้ มันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ผมเองก็มองว่าแล้วทำไมคุณไม่ทำเวอร์ชันที่มันออฟไลน์ออกมาล่ะ ในเมื่อบางเกมมาเล่น single player ได้นะครับ ก็ทำวิธีนั้นออกมาจะได้แก้ปัญหาไปเลย ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเกมมันต้องออนไลน์ตลอดเวลา ก็เลยต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์เอาไว้ คือทำแบบนี้มันไม่ถูก ไม่รู้เหมือนกันว่าแบตมือถือตอนนี้นะครับจะไปสุดที่เท่าไหร่ เพราะว่าล่าสุด Honor X70 นะครับได้เปิดตัวออกมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 8,300 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวสเปคนั้นมาพร้อมกับหน้าจอ 6.79 นิ้ว ได้ panel เป็น AMOLED นะครับ Refresh Rate 120 Hz ชิปเซตเป็น Snapdragon 6 Gen 4 ส่วนของหน่วยความจำนั้น แรมสูงสุด 12 GB ความจุสูงสุด 512 GB นะครับ กล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้าน ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ และก็ตัวแบตเตอรี่นี่แหละ 8,300 มิลลิแอมป์แถมยังชาร์จไวถึง 80 วัตต์ด้วย เช่นเดียวกับชาร์จไร้สายครับ สูงสุดที่ 80 วัตต์ งานนี้คือเปิดตัวแล้วก็วางขายในจีนไปแล้วนะครับ อยู่ที่ 1,399 หยวนในรุ่นเริ่มต้น ประมาณ 6,000-7,000 บาทเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิด X70 มาทำตลาดโลกมาขายในไทยเนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะมีการถูกปรับลดตัวแบตเตอรี่ไหมนะครับ ยังไงไว้ต้องรอดูกันอีกที ส่วนหัวเว่ยนะครับ ตอนนี้เห็นว่า Pura 80 ในบ้านเรานะครับ เริ่มมีเปิดแคมเปญให้จองให้ลงทะเบียนกันแล้วนะครับ มีทั้งตัว Pura 80 Pro แล้วก็ Pura 80 Ultra นะครับ ใครอยากลองมือถือกล้องเทพจากหัวเว่ยตัวใหม่นะครับ ยังไงลองไปจองกันได้ ส่วนตัวแท็บเล็ตรุ่นล่าสุดนะครับ MatePad Pro 2.2 ประจำปี 2025 นะครับที่ใช้จอเป็นลักษณะเหมือนกับกระดาษนะครับมองง่ายสบายตาจะเขียนจะวาดก็ลื่นปากกาด้วยตัวนี้คือพร้อมวางจำหน่ายเปิดสเปคเปิดราคามาได้ของไปครบชุดเลยนะครับทั้งตัวแท็บเล็ตชุดคีย์บอร์ดแล้วก็ตัว stylus ยกเซตนะครับอยู่ที่ 27,990 บาทนะครับเผื่อใครสนใจนะครับยังคงเป็นแท็บเล็ตที่โอ้โหจอสวยเหมือนเดิมครับแล้วก็เครื่องบางมากๆสเปคเนี่ยเป็นชิป Kirin 9000S RAM 12 GB ความจำอยู่ที่ 512 GB นะครับกล้องหลังเนี่ย50 ล้านจับคู่กับกล้อง Ultra Wide 8 ล้านและกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับลำโพง 4 ตัว Huawei Sound แบตเตอรี่ 1,100 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 100 วัตต์ครับ Infinix เปิดตัว Hot 60 Pro Plus และ Hot 60 Pro ครับสมาร์ทโฟน 2 เครื่องที่มาพร้อมกับชิปตัวใหม่ Helio G200 นะครับจอใหญ่ลื่นไหล 144 เฮิรตซ์ครับพร้อมกับแบตเตอรี่และการชาร์จที่ไวกว่าเดิมด้วย สเปคของทั้งคู่เนี่ยเอาจริงเหมือนกันนะครับทั้งตัวของชิปเซ็ต Helio G200 นะครับแล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องจะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นตัวของ Hot 60 Pro Plus จะได้เป็นหน้าจอโค้งนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัว Hot 60 Pro จะเป็นจอ Flat Panel นะครับ Refresh Rate 140 Hz เท่ากันความสว่างสูงสุดเนี่ยดันได้ถึง 4,500 nit ทั้งคู่มาพร้อมกับกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Plus จะได้เป็นเซ็นเซอร์ Sony แล้วก็ลำโพงเนี่ยตัว Plus จะเป็นสเตอริโอระบบเสียง JBL ก็คาดว่า Infinix ของบ้านเรานะครับน่าจะเอาทั้ง 2 รุ่นมาทำตลาดเหมือนกับ Hot 50 Pro Plus นะครับยังไงเดี๋ยวต้องรอตามมันต่อว่าจะมาในช่วงไหนครับ ทราบกันดีนะครับผมว่าตัวคลื่น 850 เมกะเฮิรตซ์นั้นจะถูกยกเลิกสัญญาในวันที่ 3 สิงหาคมนี้นะครับซึ่งทางฝั่ง True เองก็มีการใช้ตัวคลื่นนี้กับทางฝั่งของ NT อยู่ด้วยโดยเบื้องต้นเนี่ยแม้ว่าคลื่นจะถูกตัดไปในวันที่ 3 สิงหาคมแต่ทาง True ก็บอกว่าคนที่ใช้ซิมอยู่จะไม่ดับแน่นอนแต่ก็ยังขอความร่วมมือว่าให้ทุกคนลองเช็คกันก่อนครับเพื่อจะได้เปลี่ยนเป็นซิมใหม่จะได้ทำการรองรับคลื่นอื่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับอัปเกรดซิมทั้งเรื่องของการใช้งานในประเทศแล้วการไปโรมมิ่งในต่างประเทศด้วยวิธีการเช็คก็ไม่ได้ยากนะครับแค่กดดอกจัน850 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับเพื่อทำการเช็คซิมที่ใช้งานอยู่หรือถ้าเกิดมีซิมในเครื่องอื่นครับอาจจะเป็นเครื่องของคุณแม่เครื่องของลูกๆหลานๆเพื่อนๆที่บ้านแต่เราไม่ได้ถืออยู่เนี่ยก็สามารถกดเช็คได้เหมือนกันนะครับดอกจัน850ดอกจันตามด้วยหมายเลข10หลักที่เราต้องการเช็คแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกก็จะรู้ว่าซิมที่ใช้นั้นเป็นซิมของตัวคลื่น850หรือเปล่าถ้าเกิดเช็คแล้วไม่ใช่ก็ไม่ต้องทำการดำเนินการเปลี่ยนซิมใดๆครับแต่ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเป็นตัวซิม850 เมกะเฮิรตซ์นะอันนี้ก็ให้ไปติดต่อที่ True Shop นะครับเพื่อขอเปลี่ยนซิมใหม่นั่นเองโดยการจะเปลี่ยนซิมก็ต้องเอาบัตรประชาชนพร้อมกับซิมเก่านะครับไปขอรับซิมใหม่ได้หรือไม่ก็โทรไปที่หมายเลข 1242 เพื่อขอให้จัดส่งซิมใหม่ส่งถึงที่บ้านฟรีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครใช้เป็น eSIM เองก็สามารถทำการเปลี่ยนซิมได้ผ่าน True Application โดยการไปขอเปลี่ยนซิมใหม่ครับจะไม่มีผลกับแพ็กเกจที่ใช้งานอยู่โดยเด็ดขาดนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนซิมแล้วจะโดนเปลี่ยนโปรเปลี่ยนแพ็กเกจอันนี้ไม่โดนนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาสามารถแจ้งที่กสทช.ได้นะครับให้มีการตรวจสอบให้ว่าเฮ้ยทำไมมีการเปลี่ยนแพ็กเกจกับการแค่ขอเปลี่ยนซิมใหม่เท่านั้นใครชอบเจอปัญหา Windows แอบอัปเดตตัวเองนะครับทั้ง Windows 10 แล้วก็ 11 เขาบอกว่าหลังจาก patch ตัวใหม่ล่าสุดไปเนี่ยจะไม่มีการแอบอัปเดตเวอร์ชันเองครับจะมีการแจ้งผู้ใช้ก่อนอัปเดตทุกครั้งโดยเจ้า patch ที่ว่านั้นก็คือตัวของ KB 5001716 ครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนเจอว่ามันแอบอัปเดตเองเพื่อเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็บอกให้ทุกคนเนี่ยอัปเกรดไปใช้ Windows เวอร์ชันใหม่เพราะ Windows 10 เนี่ยกำลังจะหมดการ support หรือการสนับสนุนในเดือนตุลาคมปีนี้นะครับและพอมีการร้องเรียนกันเข้าเยอะๆว่าโหทำไมแอบอัปเดต patch ตัวนี้มาแล้วก็ต้องมาแจ้งเตือนกันนะครับทำให้ Windows เองก็ต้องออกมาแก้ไขนะครับว่าหลังจากนี้ทุกการอัปเดตจะไม่มีการแอบมาอัปเดตหลังบ้านอีกต่อไปแล้วนะครับจะมีการแจ้งและก็ต้องกดยืนยันทุกครั้งวันเสาร์หน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับในรายการหิวข่าวอัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกนะครับผมวันนี้ผมพัดกับพวกเราทีมดรอยแซนลาไปก่อนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องได้นะครับ